สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาจะมาทำข้าวผัดนะคะ เดี๋ยวลองมาดูกันนะคะว่าทำยังไงบ้างนะคะ นี่ค่ะ ส่วนส่วนที่เราเตรียมไว้ มีหมูนะคะ กระเทียม ก็มะเขือเทศ ผักคะน้า เดี๋ยวลองมาดูนะคะ ว่าจะอร่อยหรือเปล่ายังไม่รู้นะคะ เดี๋ยวลองดูนะคะ ตอนแรกกระเทียมก่อนนะคะ เอากระเทียมน้ำมันร้อนแล้วกระเทียมไปเจียว เจียวให้เหลืองก่อนนะคะ พอกระเทียมเหลืองเสร็จแล้วเราก็หมูลงไปผัด ก็ผัด ไฟแรงไป ก็ใส่น้ำมันหอยนะคะ น้ำมันหอย ซีอิ๊ว ซอสถั่วเหลือง ก็ไปผัด เอามะเขือเทศ ลงไปผัดนะคะ เอาผักลงไปผัดนะคะคะน้า ตามด้วยรสดีนะคะ รสดี ใส่ลงไป ชอบหวานใส่หวานนะคะ ชอบหวานก็ใส่น้ำตาล บ้านนี้ชอบหวาน แล้วก็น้ำปลา แล้วก็ไปผัด เราก็ผัด ไฟ อ่อนเลย แล้วเราก็เอาข้าวลงไปผัดนะคะ ข้าวที่เราหุงไว้ เราหุงไว้แล้วไปแช่ตู้เย็นหน่อยนะคะ แล้วลงไปผัด ตามด้วยซีอิ๊วดำนะคะ เราบี้ข้าวด้วยนะคะ บี้ข้าวให้มันให้มันแตกไม่ให้มันจับเป็นก้อน ใส่ไข่ลงไปนะคะ นี่ใส่แค่ลูกเดียวพอ มาทำพริกน้ำปลากันนะคะ กินกับข้าวผัด พริกขี้หนู พริกขี้หนูสดนะคะ ซื้อมาจาก คนไทยที่นี่เขาทำสวนขาย ใหม่ๆเลยสดๆ แล้วก็อันนี้น้ำมะนาว น้ำมะนาวนะคะ ที่เป็นขวดแบบขวด ก็พอใช้ได้นะคะ มะนาวใส่ลงไป ตามด้วยน้ำปลา เราชอบน้ำปลาของเวียดนามเนี่ย ว่ายี่ห้อนี้มันอร่อย หอม อร่อย ตักข้าวใส่จานพร้อมเสิร์ฟนะคะ ใส่แตงลงไปด้วยนะคะ แตง นี่นะคะข้าวผัด อาหารลูกสาวนะคะ อาหารเช้า บำรุงด้วย เนื้อผสมกับอาหารเม็ดนะคะ เนี่ยเราคลุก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 ลงไป จะให้ดูลูกสาวทาน อ่ะ กินลูกกินโชว์ มาค่ะทุกคนมาทานข้าวกันค่ะ เสร็จแล้วค่ะค่ะข้าวผัดเรา น่าทานไหมคะ ข้าวผัด มีไข่เจียว นะคะ พริกน้ำปลา น้ำพริกกะปิ มะเขือ เดี๋ยวมาทานด้วยกันนะคะ ลูกสาว ลูกสาวอิ่มแล้ว